Tidal Embrace Molotov หรือ Molotov Level 8 ปืนนี้ก็จะเป็นกระบอกที่ 2 เหมือนกับตัว M24 กระบอกนี้นะครับ ที่เมื่อเพื่อนๆมีอาวุธของตีมันเมื่อไหร่และเอามาใช้ เพื่อนๆจะได้รับเอฟเฟกต์เท่ากับตัวปืนที่เพื่อนๆอัพไป สมมติเพื่อนๆอัพไปเลเวล 8 นะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถฆ่าศัตรูได้ศัตรูที่ถูกฆ่านั้นก็จะมีเอฟเฟกต์ทุกอย่างที่ในนี้มีเลย รอบนี้ก็เดี๋ยวเรามาประเดิมกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ถามว่าชอบ M4 ขนาดนั้นไหมก็โอเคนะ แต่ที่สนใจมากกว่านั้นก็คือตัว Molotov นั่นเอง เพราะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องใช้ M4 เพื่อที่จะทำให้เอฟเฟกต์ Molotov มันขึ้นนะครับ ขอแค่สวมใส่ skin ก็เพียงพอแล้ว แล้วในนี้มีอะไรบ้าง จริงๆชุดเท่นะ เอาจริงๆนะ ชุด cool มากนะครับ ทำเป็นเล่น ชุด cool มาก cool จริง อันนี้ emote ก็เท่ และส่วนที่เหลือก็คือของเก่าๆเนาะ แต่หมวกกันน็อกโคตรสวย สวยมาก ถ้าอยากได้จริงๆคืออะไรก็หมวกกันน็อกของที่มันขึ้นเพชรเนี่ยแหละ ใช่ แต่ก็อย่างว่านะ ไม่ออกยากอยู่แล้ว <sighs> ประเดิมมาได้โคตรดี และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ อี รอบสองก็ขำๆรอดูก่อน โอ้โห รอบสองก็อย่างดี ดีมากๆ เศร้านะเนี่ย ไหนดูข้างๆนี้มีอะไรบ้าง ออร์นาเมนต์ที่ห้อย กรอบ เหรียญเหรียญ โอเค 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 ออกเลยได้ไหมจะได้มันจบๆอ่ะ แล้วแบบ โอเค 3 รอบแล้วนะ ไม่มีอะไรติดมาด้วยเลย รอบที่ 4 <laughs> ได้ดิ เอางี้เหรอ รอบที่ 5 เอ้ย จริงๆนะ จริงๆนะ ใช่จากใจ What the fuck อะไรวะเนี่ย เอาให้หมดไปเลย UC เนี่ย คือตอนเนี้ยมันเพิ่งเข้ามาในเกมเลย และผมก็สุ่มเลย ไม่ work บอกเลยว่าไม่ work เลยแม้แต่นิดเดียว ในที่สุดกล่องโกคูบีก็มาจนได้นะครับ พร้อมกับเสียงโกฮังและพิกโกโล แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือตัวปืนอัพเลเวล 5 แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นไปอีกก็คือตัวเบลมามอเตอร์ไซค์หรือก็คือตัวจักรยานนะครับ อันนี้คือจักรยานนะ ใหญ่บะเอกมากเลย อยากได้นะ อยากได้นะ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆก็คือตัวเมฆทองนะครับ อันนี้ก็อยากได้มากๆ เดี๋ยวผมต้องกลับมาสุ่มแน่นอนบอกเลย มีแน่นอนนะครับ รอได้เลย